สวัสดีเช้าวันพฤหัสที่ 25 มกราคม 2567 กับ Fund Strategy in Focus นะคะโดยฝ่าย Strategic Wealth ของ UOB Kay Hian Fund ค่ะสำหรับอีเวนต์สำคัญในวันนี้นะคะ ก็คือการประชุมของ ECB ค่ะ ที่เชื่อว่าจะคงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ระดับเดิมนะคะ 4.5% โดยตลาดค่ะ ก็ให้ความสนใจกับแนวโน้มหรือทิศทางของดอกเบี้ยที่กำลังจะมีการประกาศออกมานะคะ หลังจากที่เมื่อวานนี้ตัวเลข PMI ของทางยูโรโซนเนี่ยถือว่าหดตัวอย่างต่อเนื่องนะคะทำให้ทาง Bloomberg Intelligence เนี่ยเขามองว่าดอกเบี้ยของยุโรปค่ะ จะถูกปรับลดครั้งแรกในเดือนมิถุนายนจาก PMI ในยูโรโซนที่หดตัวต่อเนื่องเป็นเดือนที่ 8 รวมถึง PMI ของทั้งเยอรมันแล้วก็ฝรั่งเศสนะคะ ที่ยังอยู่ในการหดตัวต่ำกว่า 50 จุดค่ะ PMI ภาคการผลิตฟื้นตัวขึ้นเล็กน้อยนะคะ แต่ก็ยังอยู่ในโซนของการหดตัวและแต่สวนทางกับ PMI ของภาคบริการนะคะ ที่ลดลงต่ำกว่าที่คาดไว้แล้วก็หดตัวอย่างรวดเร็วนะคะทำให้ probability ในการปรับลดดอกเบี้ยของ ECB เนี่ยเพิ่มขึ้น ก็เลยกดให้บอนด์ยิลด์ปรับตัวลดลงมา โดยตลาดก็รอถ้อยแถลงของคริสเตียนลากาดในวันนี้ค่ะ สัญญาณภาคการผลิตที่ฟื้นตัวขึ้นนะคะทำให้เยอรมัน ซึ่งถือเป็นประเทศส่งออกหลักของยูโรโซนเนี่ยเชื่อว่าเศรษฐกิจอาจจะไม่ได้เข้าสู่ภาวะถดถอยได้นะคะ โดยความเชื่อมั่นค่ะ โดยความเชื่อมั่นเนี่ยมีการปรับตัวลดลงไป แต่ก็คาดว่า GDP ในปีนี้ของยูโรโซนเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณที่ 1% เท่านั้นนะคะอีเวนว่า ECB เนี่ยจะต้องทำการปรับลดอัตราดอกเบี้ยด้วยที่ 3 ครั้ง ส่วนความเสี่ยงจากวิกฤตทะเลแดงนะคะ S&P Global เขาชี้ว่าผลกระทบเรื่องของเงินเฟ้อเนี่ยอาจจะมีค่อนข้างจำกัด ในขณะเดียวกันทางอังกฤษค่ะ ตัวเลข PMI ก็ถือว่าขยายตัว แล้วก็ทำให้เชื่อว่าอังกฤษค่ะจะไม่ได้เกิด recession ในปีนี้ และนโยบายการปรับลดดอกเบี้ยปรับลดภาษีค่ะ จะเป็นการกระตุ้นให้เศรษฐกิจของอังกฤษเนี่ยกลับมาฟื้นตัวได้ดีขึ้น และจะไม่กระทบกับเงินเฟ้อมากนักค่ะ ตลาดหุ้นยุโรปก็เลยมีการปรับตัวขึ้นค่อนข้างแรงนะคะ มากกว่า2ประมาณที่ 2%นะคะ โดย หลังจากที่ตัวเลขเศรษฐกิจก็เห็นการชะลอตัวลงมา แล้วก็เห็นโอกาสแนวโน้มในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในไตรมาส 2 นี้ค่ะ ส่วนตัวเลขสำคัญทางเศรษฐกิจอีกตัวเลขหนึ่งนะคะ ก็คือตัวเลข GDP ของสหรัฐค่ะ ที่ทางเฟดแอตแลนตาเขาก็มีการ ทำโมเดลนะคะ แล้วก็ชี้ว่ามีโอกาสที่จะชะลอตัวลงมาแตะที่ 2%นะคะ จาก 4.9%โดย Capital Economics ค่ะ เขาเชื่อว่า GDP ค่ะ จะเห็นการชะลอตัวลงมา และเศรษฐกิจสหรัฐค่ะ มีโอกาสเสี่ยงที่จะเข้าสู่ recession ได้เพิ่มขึ้น และก็เพื่อเป็นการป้องกันนะคะ ไม่ให้เกิด hard landing นะคะ จะทำให้เฟดค่ะ เริ่มเห็นการผ่อนคลาย แล้วก็การดึงสภาพคล่องกลับนะคะ หรือการทำ QT ที่น้อยลง ซึ่งก็ยังเชื่อว่าจะมีการทำ QT อยู่ในปีนี้และปีหน้านะคะ เพื่อ balance ในส่วนของงบดุล แต่ปริมาณการถอนสภาพคล่องค่ะ ออกอาจจะน้อยลง ซึ่งก็เท่ากับว่าเป็นการเพิ่มโอกาสในการที่จะป้องกันไม่ให้ตลาดเข้าสู่ recession นั่นเองนะคะ และหากตัวเลข Core PCE ค่ะ เห็นการชะลอตัวลงได้ในเดือนนี้ รวมถึงตัวเลขเงินเฟ้อในเดือนกุมภาพันธ์เห็นการชะลอตัวลงอย่างต่อเนื่องทำให้เขาก็เชื่อว่าจะเห็นการปรับลดอัตราดอกเบี้ยครั้งแรกในการประชุมเดือนมีนาคมได้ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นสหรัฐนะคะก็เลยปรับตัวผสมผสานนะคะ S&P 500 แล้วก็ NASDAQ เนี่ยปรับตัวบวกต่อนะคะแล้วก็ทำ new เขาเรียกว่า all new record high นะคะต่อเนื่อง โดยปัจจัยบวกยังคงมาจากการประกาศผลประกอบการที่ค่อนข้างแข็งแกร่งของหุ้นกลุ่มเทคนะคะแล้วก็ตัวเลข GDP ค่ะ ที่และรวมถึงเงินเฟ้อนะคะที่เชื่อว่าจะชะลอตัวลงมาท่ามกลางตัวเลข PMI เมื่อวานนี้นะคะก็ยังยืนเหนือ 50 จุดได้นะคะถือว่าขยายตัวมากที่สุดในรอบ 7 เดือนก็สะท้อนเรื่องของเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งดันให้ 10 year bond yield ค่ะก็เร่งตัวไปแตะที่ระดับ 4.19% ส่วน 2 year ก็ขึ้นเพิ่มขึ้นด้วยนะคะที่ 4.39% ก็อาจจะถือเป็นจังหวะในการเข้าทยอยสะสมในตลาดหุ้นในตลาดตราสารหนี้ของสหรัฐอีกครั้งนะคะ ทั้งนี้ค่ะ BlackRock ค่ะเขาก็ชี้ว่าตอนนี้นะคะคนจะลดการถือเงินสดลงแล้วก็เพิ่ม position สำหรับการลงทุนในบอนด์นะคะนอกจากนี้ค่ะ JP Morgan เขาชี้ว่าเศรษฐกิจสหรัฐที่ขยายตัวนะคะท่ามกลางเงินเฟ้อที่ชะลอตัวลงก็อาจจะเป็นจังหวะที่ดีสำหรับการซื้อหุ้นแม้ว่าจะเป็น all time high แล้วนะคะแต่ก็ยังมี room สำหรับการเติบโตต่อไปนะคะซึ่งก็สอดคล้องกับ Renaissance Macro นะคะที่เขามองว่าสถานการณ์ที่ดีเป็นสถานการณ์ที่ดีมากสำหรับการลงทุนในตลาดตราสารทุนณตอนนี้ค่ะ จากตัวเลขเศรษฐกิจค่ะทำให้ทาง Bank of America นะคะเขาก็มีการ call ที่จะให้ซื้อหุ้น small cap นะคะสหรัฐเพราะว่าเขามองว่ามี room ในการเติบโตได้ค่อนข้างดีนะคะแล้วก็ Index เนี่ยถือว่ายังคง laggard เทียบดัชนีในสหรัฐค่ะ นักวิเคราะห์เชื่อว่า GDP ค่ะที่จะประกาศวันนี้ค่ะอาจจะเห็นการชะลอตัวลงมานะคะเพราะจากการขยายตัวได้ดีในไตรมาส 3 ทำให้ GDP ทั้งปีของสหรัฐค่ะยืนที่ประมาณ 2.7% ก็อาจจะเพิ่มขึ้นมา 0.7% ถ้าเทียบปีก่อนหน้านะคะและหากมาพิจารณาจาก Inventory ค่ะที่คำสั่งซื้อใหม่ก็ลดลงอย่างมีนัยสำคัญนะคะและรวมถึงการลงทุนในธุรกิจที่ซบเซาลงทำให้เขาเชื่อว่าเศรษฐกิจของสหรัฐจะชะลอตัวลงอย่างรวดเร็วและมีนัยสำคัญในครึ่งปีแรกของปีนี้ซึ่งก็มาจากภาคแรงงานนะคะที่อัตราการว่างงานจะเร่งขึ้นพร้อมกับความกังวลเรื่องของภาระหนี้ครัวเรือนนะคะทำให้การอุปโภคบริโภคเนี่ยชะลอตัวลงซึ่งจริงๆแล้วค่ะสหรัฐมีโอกาสเสี่ยงที่จะเข้าสู่ภาวะถดถอยได้ในช่วงครึ่งปีแรกหากไม่มีการลดอัตราดอกเบี้ยเพื่อพยุงเศรษฐกิจค่ะ Netflix ค่ะก็มีการปรับตัวบวกประมาณ 10.70% นะคะหลังผลประกอบการออกมาค่อนข้างดีทั้งรายได้แล้วก็กำไรโดยมี member เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะคะก็สวนทางกับ Tesla ที่เม็ดเงินหายไปกว่า 94,000 ล้านนะคะจากการส่งมอบรถยนต์ที่ค่อนข้างน่าผิดหวังนะคะทำให้การเติบโตของยอดขายในปีนี้เนี่ยถือว่าลดลงอย่างชัดเจนและมีนัยสำคัญด้วยค่ะ ตามที่แจ้งไปค่ะว่าปีนี้เนี่ย AI จะเป็นตัวขับเคลื่อนสำหรับตลาดหุ้นสหรัฐนะคะทำให้หุ้น Microsoft แล้วก็ Nvidia ค่ะถือว่าเป็นดาวเด่นในตลาดหุ้นสหรัฐนะคะแล้วก็มีโอกาสทำ new record high ใหม่นะคะทั้งนี้ค่ะ Microsoft Market Cap ตอนนี้ก็ทะลุไป3 trillion แล้วนะคะแล้วก็รวมถึง Meta ค่ะที่ผ่านมา Market Cap เนี่ยเกิน1 trillion ไปแล้ว ซึ่งถือเป็นครั้งแรกตั้งแต่ปี 2021 ค่ะ ค่าเงินดอลลาร์ก็มีการอ่อนค่าลงนะคะ โดย flow ก็ไหลกลับเข้าไปลงทุนในตลาดหุ้นโดยเฉพาะในหุ้นกลุ่ม tech แล้วก็การซื้อพันธบัตรสหรัฐนะคะ ส่วนราคาน้ำมัน WTI ยืนที่ 75 เหรียญ Brent ยืนที่ 80 เหรียญ ก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ โดยปัจจัยก็มาจาก stock pill ในสหรัฐที่ลดลงมากกว่าที่ตลาดประเมินไว้ค่ะ ตลาดหุ้นเอเชียเช้านี้มีโอกาสที่จะปรับตัวบวกต่อนะคะ โดยเฉพาะตลาดหุ้นจีนหลังจากที่ผู้ว่าการ PBOC นะคะประกาศกระตุ้นเศรษฐกิจ โดยลดเงินสำรองของธนาคารลง 0.5% ค่ะ ในวันที่ 5 กุมภาพันธ์นี้ ซึ่งก็จะเท่ากับ ตลาดจะมีสภาพคล่องเพิ่มเติมอีกประมาณ1 trillion หยวน หรือประมาณ 140,000 ล้านนะคะ ซึ่งถือเป็นการประกาศการพยุงตลาดหุ้นต่อเนื่องจากนายกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้นะคะสำหรับการอัดฉีดเม็ดเงินประมาณ2 trillion หยวนหรือ 278,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะทำให้ตลาดหุ้นจีนก็ปรับตัวบวกนะคะเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตบวกมาประมาณสัก 2% แล้วก็ฮั่งเส็งค่ะบวกประมาณ 3.5% โดย China Dragon ค่ะหรือบริษัทจีนที่ listed ในตลาดสหรัฐก็มีการปรับตัวบวกต่อด้วยนะคะอีก 2% ค่ะ ส่วนกลยุทธ์การลงทุนในวันนี้นะคะ เราก็แนะนำให้ลดการถือเงินสด แล้วก็เข้าลงทุนในตราสารหนี้สหรัฐค่ะ เช่นกองทุน MU Bond UGIS KSCS Income ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามและกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ